บ้านหนึ่งหลังประกอบไปด้วย อะไรบ้าง สงสัยไหมคะ ในภาษานอร์เวย์เราเรียกห้องต่างๆว่าห้องอะไรบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครูรัตนาภรณ์สอนภาษานอร์เวย์ช่อง YouTube นะคะ ในคลิปนี้ก็นำในเรื่องของบ้าน และก็ห้องต่างๆในส่วนของบ้านนำมาฝากนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับบ้าน ก็หรือว่าที่อยู่อาศัยก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็เข้าไปดูได้เนาะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าหากอยากเรียนภาษานอร์เวย์ แล้วก็อยากดูคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ ครูจะส่งคลิปใหม่ๆไปให้ทุกคน บ่อยๆนะคะ มาดูคำว่าบ้านค่ะ บ้านภาษา norsk เขาใช้คำว่า อันนี้คือ article นะคะ คือเรียกบ้านเป็นหนึ่งหลัง เขาเรียกว่า et hus et hus มีก็จะมีหลายๆห้องนะคะ มีหลายๆห้องที่แบ่งห้องเป็นชัดเจนนะคะ ก็ห้องแรกที่เราควรจะรู้นะคะ ห้องที่นอน เราใช้นอน คุณครูอันนี้เขียนไม่พอนะคะ เขียนแค่นอนก็คือเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนภาษา norsk เขาเขียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็อ่านว่า soverom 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 คำนี้มาจากคำสองคำ sove sove ก็คือการนอนนะคะ การนอน room คือห้อง นำคำสองคำนี้มารวมกันเป็นคำใหม่ คือ soverom แปลว่าห้องที่นอน ก็คือห้องนอนนั่นเองนะคะ ห้องต่อไปห้องที่เราทำอาหาร ห้องที่เราทำอาหาร หรือบางบ้านก็ใช้เป็นที่รับประทานอาหารด้วยนะคะ ก็คือห้องครัวนะคะ ห้องครัว ห้องที่เราทำอาหารล้างจานนะคะ ก็ภาษา norsk เรียกว่า kjøkken ไม่มี ขออภัยทีค่ะ kjøkken kjøkken เขียนเป็นภาษาไทยไม่รู้ว่าจะอ่านได้ไหมคะ kjøkken นะคะ นอกจากนั้นในห้องของเราก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเอาไว้อาบน้ำเอาไว้เข้าห้องน้ำนะคะ ห้องห้องน้ำที่มีที่อาบน้ำด้วยนะคะ ที่เราสามารถไปอาบน้ำด้วยเขาเรียกว่า bad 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 คือ ห้องน้ำ รวมทั้งมีที่อาบน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำที่เข้าห้องน้ำมาไปฉี่ไปปัสสาวะไปถ่ายอุจจาระได้ แล้วก็อาจจะแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนะคะ เขาเรียกว่า bad bad ทบทวนอีกครั้งนะคะ soverom soverom kjøkken kjøkken bad bad อันนี้ในส่วนแรกค่ะ ส่วนที่ ส่วนที่สำคัญ ส่วนที่สอง ในส่วนที่สองที่นี่ก็จะเป็นห้องที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องรับแขกใช่ไหมคะ ห้องรับแขกเวลาที่เรามีคนมาเยี่ยมนะคะ เราก็จะไม่ได้พาเขาเข้าห้องนอนหรือไปนั่งในห้องครัวนะคะ เขาก็จะมีห้องนั่งห้องนั่งเล่นหรือเรียกว่าห้องรับแขกก็ได้นะคะ เอาไว้ดูทีวีเอาไว้อ่านหนังสือ เอาไว้ให้คนที่มาเยี่ยมเรามานั่งนะคะ แล้วก็มานั่งเล่นมานั่งคุยกันนะคะ พักผ่อนดูหนังด้วยกันเนาะ ห้องนี้ห้องรับแขกนะคะ ครูใช้คำว่าห้องรับแขก เขาเรียกว่า stue stue เอ๊ะ ออกเบาๆนะคะ stue stue แปลว่าห้องรับแขกค่ะ นอกจากนั้นถ้าสมมติว่าใครมีบ้านนะคะ ใครมีบ้านเขาก็จะที่นี่เขาจะออกแบบได้ดีมากเพื่อให้มีที่ที่เก็บของได้เพียงพอ แล้ว บางทีเขาก็ใช้ตรงใต้หลังคานะคะ ใต้หลังคาเขาก็จะอาจจะเปลี่ยนเป็นห้องรับแขก หรือห้องนอนหรือห้องเอาไว้ให้ลูกๆเล่นก็ได้นะคะ ก็ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุด ห้องใต้หลังคานะคะ ห้องใต้หลังคา ภาษา norsk เรียกว่า loft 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 ห้องที่อยู่ใต้หลังคานะคะ ถ้าสมมติค่ะใครอยู่ที่แฟลตอยู่ที่ leilighet เหมือนคุณครูก็จะไม่มีนะคะ ถ้าเป็นบ้านเป็นหลังก็อาจจะมี ถ้าเป็น rekkehus ก็อาจจะมีนะคะ อันนี้ก็บางคนก็เอาไว้เก็บของ บางคนก็เอาดัดแปลงเอาไว้ใช้งานพื้นที่ใช้งานนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เมื่อไปบนสุดแล้วเนาะ บนสุดก็มาล่างสุดของบ้านนะคะ ในบ้านหลังหนึ่งอ่าส่วนมากถ้าเป็นบ้านเป็นหลังนี่เขาจะมีทุกทุกบ้านนะคะ ทุกบ้านก็คือห้องใต้ดินนะคะ ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินภาษา norsk เขาใช้คำว่า kjeller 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 คือห้องใต้ดินนะคะ ห้องใต้ดินนี่สมัยแต่ก่อนนี่ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนย้อนกลับไป กลับหลังเมื่อหลายๆสิบปีนะคะ ชาวชาว norsk เนี่ย เขาจะมีบ้านเป็นหลังแล้วก็อยู่ på gård bo på gård โกก็คือ สวนที่ตามไร่ตามนาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชาวไร่ชาวนาอย่างเงี้ย เลี้ยงวัวอย่างเงี้ย เลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูก ปลูกมันฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกพืชกินเนาะ พวกนี้เขาจะเก็บอาหารนะคะ อย่างเช่นมันฝรั่งใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าหรือพวกแอป พวกแอปเปิลพวกผลไม้ที่เก็บไว้ได้นาน เขาก็จะเอาไปเก็บไว้ใต้ห้องใต้ดิน สมัยแต่ก่อนอาจจะไม่มีตู้เย็นหรือไม่มีห้องตู้แช่แข็งที่ ที่ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่เหมือนปัจจุบันนะคะ แล้วก็ครอบครัวครอบครัวหนึ่งสมัยแต่ก่อนก็อาจจะมีลูกเยอะนะคะ อาจจะมีลูกเยอะๆอยู่รวมกันหลายๆคน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีอาหารเพียงพอ เพื่อเอาไว้กินในหน้าหนาวตอนที่ ปลูก ปลูกพืชหรือออกหาอาหารได้ยาก พวกนี้เขาจะมีอาหารอยู่ใต้ห้องใต้ดินนะคะ เพราะฉะนั้นที่เฉลแล้วก็จะค่อนข้างที่จะ สำคัญอีกห้องหนึ่งนะคะ ทบทวนค่ะ Stue Stue Loft Loft Kjeller Kjeller อันนี้ครูใช้ซอโซ่นะคะ เพราะว่าบางทีใส่ถ้าใส่สอเสือบางทีมันก็จะ บางคนก็จะลืมตัวว่าสะสะสะไม่ใช่ ถ้าเห็นตัวนี้ออกจำไว้เป็นซอโซ่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาออกตัว S นะคะ ถ้าเห็นตัวนี้ปุ๊บ เห็นปุ๊บ นะคะ ถ้าใส่ซอเสือบางคนจะใส่สะนะคะสะมาอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าใส่ซอโซ่อาจจะเป็น ให้เราปรับความคิดปรับสมองของเราให้จำได้ง่ายๆขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครออก ได้แล้วก็ ยินดีด้วย คุณมีช่องทางที่เรียนภาษานอร์เวย์ได้ง่ายขึ้นแล้วนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีห้องอื่นๆค่ะ ห้องอื่นๆ ห้องเก็บของนะคะ คือห้องเล็กๆนะคะ ห้องเล็กๆ ไม่ใช่ห้องใหญ่มากนะ ห้องเล็กๆ เอาไว้เก็บของ เอาไว้เก็บจักรยาน เอาไว้เก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะคะ อย่างเช่นรองเท้าสกี รองเท้าอย่างเงี้ย คืออุปกรณ์กีฬาอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า bod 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 ก็คือห้องเก็บของค่ะ ห้องเก็บของนะ ทีนี้ครูไปค้นหา มันมีสองคำนะคะ ตรงห้องเก็บของมันก็จะมีอยู่ชั้นบนสุดคือชั้นบนหลังคานะคะ ชั้นบนหลังคาแล้วก็ชั้นใต้ดิน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำศัพท์อีกสองคำที่ครูเอามาฝากนะคะ ห้องเก็บของที่อยู่ใต้หลังคานะคะ ห้องเก็บของที่อยู่ใต้หลังคาเขาเรียกว่า loft loftsbod loftsbod ยากไหมคะคำว่า loft แปลว่าใต้หลังคา bod แปลว่าห้องเก็บของ เอามารวมกัน loftsbod ห้องเก็บของใต้หลังคา ทีนี้ข้างล่างใช่ไหมคะ ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินภาษา norsk เฉพาะห้องใต้ดินนะคะ เขาเรียกว่า kjeller kjeller แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเอาเป็นห้องใต้ดินที่เอาไว้เก็บของโดยเฉพาะ ห้องเก็บของก็คือ bod ใช่ไหมคะ เอามารวมกันก็จะเป็น kjellerbod kjellerbod แปลว่าห้องเก็บของที่อยู่ชั้นใต้ดิน อันนี้ที่ครูนำมาฝากนะคะ อ่านอีกครั้งค่ะ bod bod loftsbod loftsbod Kjellerbod Kjellerbod ยากไปไหมคะ อันนี้คือส่วนประกอบของบ้านนะคะ ตอนนี้แดดมานะคะ ดีใจมาก <laughs> แดดมา แล้วก็เปิดหน้าต่างรับแดด เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นเป็น อันนี้คือแสงธรรมชาตินะคะ เมื่อกี้มืดแล้วก็มาแดดนะคะ ก็ช่วงหน้า høst ช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คลึ้มแดด คลึ้มแดด หนาว ฝนตก ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้ ก็จะเป็น trist vær เขาเรียกว่า trist vær ก็คืออากาศที่มันน่าเศร้านะคะ ถ้ามีอากาศดีอย่างเงี้ย ก็รีบๆเดิน รีบๆไปสูดอากาศข้างนอกนะคะ อีกสักพักครูก็จะออกไปเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ หวังว่า คงจะ สิ่งที่ครูนำมาฝากวันนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ หวังว่าคงจะ มีกำลังใจในการเรียนภาษานอร์เวย์เพิ่มมากขึ้น ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีคำ มีคำที่ยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจน หรืออยากซักถามอะไรก็กรุณาคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิป หรือจะเข้าไปสอบถามคุณครูติดตามคุณครูที่เพจ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดต่ออะไรก็ติดต่อได้ทั้งสองทางค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ช่วงเวลาแดดออกขอให้มีความสุขกับทุกคนกับทุกวันกับทุกที่นะคะ คลิปนี้สวัสดีเหมือนเดิมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Ha det!